แล้วสถานะของคนที่มามอบตัวเมื่อคืนนี้ ต้องถูกคุมขังไหมครับหรือว่าปล่อยตัวไปหรือว่ายังไง
ก็เดี๋ยว สอบสวนขณะนี้สอบสวนใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาไปขอหมายจับ
อ๋อคือตอนนี้อยู่ในการสอบสวนของทางเจ้าที่ตำรวจอยู่ยังไม่มีการปล่อยตัว
ใช่ครับ ใช่
ก็จะไปทั้งหมดเลยใช่ไหมครบทั้ง3คนเมื่อคืนนี้ที่คุมมา
ก็เดี๋ยวรอชุดสืบสวนก่อนนะครับเพราะว่ามันยังมีเนื้อหาบางประเด็นที่ เราจะต้อง ถามเขาด้วยนะครับทีนี้ต้องเอามายันกับการสืบสวนนะครับตอนนี้ก็ ค่อนข้างเครียดกันก็เลยให้เขาพักก่อนแล้วพนักงานสอบสวนก็ สอบมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า 4-5 ชั่วโมงนะครับก็ ผมก็เห็นว่า ให้เขาพักผ่อนก่อนเครียดนะครับแล้วก็ให้เขาปรึกษาญาติพี่น้องทนายหรือผู้ไว้ใจนะครับตอนนี้ก็ ให้เขาพักผ่อนแล้วก็ ให้ ตำรวจที่สนิทชิดเชื้อเนี่ยพูดคุยกับเขานะครับเพื่อ ดูว่าจะ ต้องการอะไรไหมต้องการน้ำต้องการอาหารอะไรไหมครับ
ครับทั้ง3คนยังให้การปฏิเสธไหมครับ
ก็ให้การภาคเศษครับนะครับแต่ว่าบางอย่างก็เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์
ครับ วันนั้นวันที่เกิดเหตุเขาไปทำอะไรครับเขาไปคุมตัวมาจริงไหมแล้วก็ไปเรียกค่าไถ่จริงไหม
รับในประเด็นไหนบ้างอะคะ
ครับครับก็นั่นก็เป็นคำให้การของเขานะครับซึ่ง เราได้สอบเข้าสำนวนหมดแล้วนะครับ
ของทางผู้เสียหายเนี่ยต้องมีการเรียกมาสอบหรือว่าได้มีการติดต่ออะไรนะที่ว่าหนีไปต่างประเทศครับ
ตอนนี้ติดต่ออยู่ครับผ่านล่ามนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากท่านรองผบ.ตร.เนี่ยได้สั่งให้ทางชุดสืบสวนของสตม.นะครับเข้ามาทำงานร่วมกับเราขณะนี้ ก็เป็นชุดใหญ่นะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับซึ่งขณะนี้ชุดสืบสวนยังทำงานอยู่ครับก็คงเดี๋ยวรอผลก็คงก่อนเที่ยงเนี่ยคงไหลเข้ามานะครับครับ
มีการส่งหลักฐานเรื่องการโอนเงินเข้ามาชัดเจนหรือยังอะคะ
นี่อยู่ในสำนวนครับนะครับครับ
สรุปจำนวนเงินที่เขาอ้างว่าถูกรีดทรัพย์ไปเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้อันนี้อยู่ในสำนวนนะครับก็
10 ล้านไหมคะ
พยานหลักฐาน เราก็เอาเข้าสำนวนไว้นะครับซึ่ง ตรงเนี้ย ก็เป็น ให้เขาไปแก้ข้อกล่าวหาเอานะครับครับ
แต่เป็นสกุลเงินดิจิตอลใช่ไหมคะไม่ได้โอนเป็นสกุลเงินจีนหรือว่าเงินไทย
ก็มีร่องรอยอยู่นะครับเรามีข้อมูลหมดนะครับครับ
ใน
แบบนี้ถ้าตัวผู้เสียหายชาวจีนเขาไม่มาแจ้งความเนี่ยจะสามารถดำเนินคดีเรื่องของกรรโชกทรัพย์ได้ไหมคะ
คือตอนนี้มันเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับเจ้าที่ตำรวจเรากล่าวโทษได้อยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้เราก็มี ล่ามซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยเป็นผู้ให้ข้อมูลอยู่นะครับครับ
แต่ในส่วนข้อหาที่แจ้งไปยังไม่มีเรื่องของกรรโชกทรัพย์อะค่ะก็เลยอยากทราบว่าต้องรอให้ผู้เสียหายที่เขาถูก
คดีเกี่ยวกับทรัพย์อะไรเงี้ย
กรรโชกไปจริงๆเนี่ยมาแจ้งไหม
ก็เดี๋ยวสอบถึงแล้วก็เอาหมดนะครับก็คล้ายๆคดีของ ห้วยขวางนะครับก็ตอนนี้พยายามเข้าสอบเข้าประเด็นไปเรื่อยๆนะครับ
ทางตำรวจชุดจับกุมนี้เขาให้เหตุผลไหมทำไมเขาถึงต้องปล่อยตัวคนจีนนี้ออกไปไม่มีการดำเนินคดีเกี่ยวกับ overstay
มันเป็นคำให้การเขานะครับเพราะนั้นก็ให้การอย่างไรก็ได้นะครับครับ
เขาบอกว่าให้ปล่อยไปเพราะอะไรฮะ
เราก็รับฟัง มันอยู่ในสำนวนนะครับนี้นะครับขอบคุณครับ
ผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนะครับ
แล้วตัว
ตอนนี้มีเบาะแสหรือมีการติดต่อเข้ามาที่อยากจะขอมอบตัวบ้างไหมครับ ที่เป็นสารวัตร
อันนี้ทีมสืบสวนได้มอบหมายให้ผู้บัญชาเขานะครับเป็นคนคอนแทคเมื่อคืนนี้นะครับ จนถึงเช้านี้ก็ได้รับรายงานจากทางผู้บัญชาเขาว่ายังไม่ได้ติดต่อเข้ามานะครับครับ
จะคัดค้านการประกันตัวไหมคะในการฝากขังวันนี้
ครับอันนี้เป็นคดีสำคัญนะครับแล้วก็ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่ง รู้ช่องทางการกลบเกลื่อนร่องรอยพยานหลักฐานเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่เราจำเป็นที่จะต้องยื่นคัดค้านนะครับครับ
คาดว่าจะสามารถนำตัวฝากขังภายในวันนี้ได้ไหมครับทั้งสี่ผู้ต้องหาเนี่ยครับ
ก็รอข้อมูลของชุดสืบสวนอยู่นะครับถ้าเกิด มีข้อมูลเข้ามาเนี่ยก็เดี๋ยวดำเนินการตามขั้นตอนนะครับแต่ว่าตามกระบวนการเนี่ยได้ถึงพรุ่งนี้แต่ถ้าวันนี้เสร็จทันบ่ายก็ไปแล้วนะครับ
อืม
ในทางสืบสวนแนวทางสืบสวนเนี่ยพบพฤติกรรมลักษณะนี้มาก่อนไหมครับ กระทำเหตุลักษณะแบบนี้
อันนี้เป็นเรื่องของการสืบสวนนะครับอันนี้พูดไม่ได้นะครับครับ
ตอนนี้มีข้อมูลแล้วหรือยัง
อยู่ในสำนวนครับอันนี้ครับครับขอบคุณนะครับ
มีมากกว่า 5 คนนี้
ก็ เดี๋ยวรอข้อมูลก่อนเพราะว่าชุดสืบสวนกำลังทำงานอยู่เมื่อคืนยังไม่ได้หยุดกันเลยนะครับ
แล้วตัวผู้เสียหายที่มีรายงานข่าวว่าแบบมีเรื่องของสวมบัตรประชาชนอย่างนี้อันนี้เราจะมีการดำเนินคดีไหมครับ
ครับคนละส่วนครับแยกส่วนกันไปนะครับแยกส่วนกันไปว่าต้องดูว่ากรณีเนี้ยความผิดเกิดที่ใด
อืม ครับ
นะครับอยู่ในอำนาจของหน่วยไหน ครับครับ
ต้องรอ
นอกจากตำรวจ5 นายนี้มีตำรวจเพิ่มอยู่เกี่ยวข้องอีกไหมคะ
ครับเดี๋ยวรอข้อมูลของชุดสืบสวนอยู่ทั้งสืบตม.แล้วก็ศูนย์สืบบชน.นะครับเมื่อคืนท่านรองนพสินเนี่ยได้ ผมกับรองนพสินเนี่ยก็รับ นโยบายของท่านรองผบ.ตร.มาแล้วหลังจากท่านกลับเนี่ยเราก็ประชุมแบ่งงานกัน ให้รันเลยนะครับแล้วก็ให้รายงานผลเช้านี้ข้อมูลก็ ทยอยไหลเข้ามานะครับก็เดี๋ยว คิดว่าคงชัดเจนวันนี้แหละครับนะครับขอบคุณนะครับ
ขอประเด็นถึงผู้เสียหายต้องรอให้มีคนมาแจ้งความร้องทุกข์ไหมครับเรื่องประเด็นสวมบัตรนะครับหรือว่าไม่ต้องเราสามารถดำเนินคดีได้เลย
ไม่ต้อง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 
โอเคครับผมครับ
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี 2566 นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง 66 ได้ที่ Dailynews Online